ในห้องนี้ใครน่ากลัวสุด
หัวหน้าครับ
เข้าใจผิดแล้ว โซเดียมในน้ำซุปอะน่ากลัวกว่าฉันอีก ซดทุกวันยิ่งสะสมยิ่งก่อโรคร้าย สรุปใครน่ากลัวสุด
น้ำซุปน่ากลัวสุดครับ
ลดซดกับอาหารอื่นๆด้วยนะครับ ลดสด ลดเค็ม ลดโรค
แล้วก็ได้เจอที่ที่รวมแพทย์มืออาชีพ ที่ประสานประสบการณ์และความชำนาญเข้าด้วยกัน
วางใจเมื่ออยู่ในมือที่คุณมั่นใจ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อนปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
แฟนต้า สูตรใหม่ อร่อยซ่าเกินห้ามใจ ฟินเต็มพิกัดจี๊ดจ๊าดสดชื่น แฟนต้า สูตรใหม่ ลองเลย แฟนต้าสูตรใหม่ ใช่กว่าเดิม
โฮมิสอนุมัติแล้ว
ไวใน1ชั่วโมง
จริงป่ะ
หยุด สมัครง่ายแค่ยื่นเอกสาร อนุมัติไวใน1ชั่วโมง รับวงเงินสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาท สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน คลิกเลย